การสเก็ตภาพคนร้ายความยากก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เห็นคนร้าย สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จากพยานหรือผู้เสียหายเนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆความยากตรงที่ว่าพยานอาจจะจำได้มากหรือน้อยหรือจำไม่ได้เลยมันท้าทายตรงที่ว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปหาคนร้ายเนี่ยมันต้องรู้ลักษณะใบหน้าของคนร้ายก่อนหรือไม่มันต้องรู้ก่อนถ้ารู้เนี่ยการติดตามเนี่ยมันจะง่ายขึ้นก็คือความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยถูกแก้ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็โดยการทำงานส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการสเก็ตภาพคนร้าย ผมพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ บูรณะผู้กำกับการฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรสองกองทะเบียนไวยากรสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ในส่วนของงานฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรสองเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ในการจัดเก็บภาพของผู้ต้องหาแล้วก็สเก็ตภาพใบหน้าคนร้าย เมื่อมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับเพื่อเก็บวัตถุพยานต่างๆรวมถึงพยานบุคคลเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องหาข้อมูลจากพยานบุคคลเพื่อที่จะส่งตัวพยานบุคคลนั้นนะมาให้ที่กองทะเบียนไวยากรณ์เพื่อสเก็ตภาพใบหน้าคนร้ายพยานก็จะมีหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลเหล่านี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อสเก็ตเป็นภาพใบหน้าขึ้นมาเมื่อได้ภาพใบหน้าของผู้ต้องสงสัยแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็จะนำภาพสเก็ตเนี่ยไปเป็นแนวทางในการสืบสวนหาตัวบุคคลต้องสงสัย ก่อนที่เข้ารับราชการตำรวจเนี่ยผมก็ทำงานหลายอย่างจบมาก็มีอะไรทำทำหมดช่วงนั้นเราอาจจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยอยากได้ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็น artist พนักงานบริษัทเล็กๆทำ artwork ก็เคย visualizer ก็เคยในส่วนของการทำงานที่เราอยู่ณขณะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราเห็นในในหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีงานเกี่ยวกับงานที่สเก็ตภาพใบหน้าคนร้ายเราก็มองว่าในด้านวุฒิที่เราเรียนเราน่าจะมาช่วยงานสังคมตรงนี้ได้เพราะว่าจริงๆด้วยด้วยความที่เราชอบทำงานที่มันเกี่ยวกับสังคมมาตั้งแต่ณช่วงเวลานั้นมันเลยมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อองค์กรตำรวจในการที่จะช่วยเหลือประชาชนทีนี้เราก็เลยมาสอบเข้าอาวุธการศึกษาก็คือเรียนจบเพาะช่างในคณะจิตรกรรมสากลเพื่อการเขียนภาพดออิ่งเขียนภาพบุคคลเขียนภาพทิวทัศน์สีน้ำมันอะไรต่างๆเหล่านี้ แรงบันดาลใจที่ให้เข้ามาทำงานในด้านด้านนี้นะฮะก็คือเรามองว่าในยุคนั้นนะฮะการเป็นตำรวจก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายแล้วก็ในการที่เราจบศิลปะไม่ได้จบโรงเรียนนายร้อยเราเข้ามาเป็นตำรวจได้ไหมอีกจุดหนึ่งก็คืองานเนี่ยมันท้าทายมันท้าทายตรงที่ว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปหาคนร้ายเนี่ยมันต้องรู้ลักษณะใบหน้าของคนร้ายก่อนถ้ารู้เนี่ยการติดตามเนี่ยมันจะง่ายขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเราเราน่าจะมองถึงความสำคัญของคดีอาชญากรรมที่มันอาจจะจบก็คือความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยถูกแก้ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็โดยการทำงานส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการสเก็ตภาพคนร้ายการสเก็ตภาพคนร้ายความยากก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เห็นคนร้ายสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จากพยานหรือผู้เสียหายเนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆข้อมูลก็คือลักษณะของใบหน้า ชิ้นส่วนทั้งเจ็ดชิ้นส่วนโครงหน้าทรงผมใบหูตาคิ้วจมูกปากสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลจากพยานที่จะให้กับเจ้าหน้าที่สเก็ตภาพอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยากความยากตรงที่ว่าพยานอาจจะจำได้มากหรือน้อยหรือจำไม่ได้เลย การจำของประชาชนที่อยู่ในสังคมต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันนี้แต่ก่อนที่จะจำอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งสำคัญคือเราสนใจสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้สนใจอะไรเลยเราอยู่ในสังคมเราเดินไปเดินมาเราเล่นโทรศัพท์เราไม่ได้มองสิ่งแวดล้อมเลยเราก็ไม่สามารถที่จะจำอะไรได้คนที่มีพิรุธมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเราเราก็ไม่เห็นสิ่งนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือการรับรู้สถานการณ์ในสถานการณ์ทั่วไปที่เราอยู่ในสถานที่นั้นๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราต้องสังเกตเราต้องมอง คดีที่มีความประทับใจเหรอฮะเป็นคดีที่มีคุณแม่กับลูกเขาก็เดินออกจากบ้านมานะตอนเช้าแล้วก็คนร้ายเนี่ยเข้าไปทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์ทีนี้ลูกชายเนี่ยเขาก็เข้าไปช่วยเหลือคนร้ายเนี่ยจะผลักลูกชายเนี่ยล้มลงไปนอนหงายกับพื้นเสร็จแล้วคนร้ายเนี่ยชักอาวุธปืนขึ้นมายิงยิงรัวเลยประมาณ หกเจ็ด นัดแต่ว่าโชคดีที่กระสุนเนี่ยมันถากศีรษะของลูกชายไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็พาน้องเขาเนี่ยมาเพื่อสเก็ตภาพคนร้ายตอนแรกเนี่ยเรายังเรายังคิดว่าน้องจะให้ข้อมูลได้ไหมเพราะว่าในเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยลองคิดที่ว่าถ้าเราล้มลงไปแล้วคนร้ายชักปืนมายิงเนี่ยเราก็คงจะหลับตาแล้วก็ดิ้นรนหนีสุดชีวิตแต่น้องเขาบอกเขาสามารถจำลักษณะตำหนิวันของคนร้ายได้เขาก็ให้ข้อมูลมา พอเราสเก็ตภาพเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความคล้ายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆภาพนั้นก็เป็นภาพที่มีความคล้ายจริงๆก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ ก็ในส่วนของการสเก็ตภาพเด็กหายให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้จากตัวอย่างเช่นเลยบิลบอร์ดต่างๆจะมีรูปน้องจีจี้น้องเทนน้องลาบอะไรน้องโอ๊ตที่ติดอยู่ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วก็ในขวดน้ำสิงเราทำงานร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาก็ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ในเคสของน้องจีจี้ที่หายไปตั้งหลายเป็นสิบปีละสิ่งเหล่านี้เราก็พยายามที่จะทำงานแล้วก็สเก็ตภาพขึ้นมาแล้วก็มีการแถลงข่าวประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเพื่อให้ในส่วนของประชาชนที่อาจจะอยู่ในยุคก่อนเนี้ยที่ไม่รู้จักไม่ทันช่วงที่น้องจีจี้หายไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวแต่สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในสังคมตลอดสำหรับการสเก็ตภาพเด็กหายจริงๆแล้วความยากก็มีอยู่ตรงที่ว่าเด็กตอนเล็กเนี่ยกับตอนโตเนี่ยบางครั้งเนี่ยใบหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เราก็จะมีข้อมูลมีข้อมูลในเรื่องของการทำงานก็คือมีภาพของน้องเขามีภาพของคุณพ่อคุณแม่มีภาพของญาติแล้วก็เอานำมาประกอบกันแล้วก็นำมาวิเคราะห์ข้อมูลชิ้นส่วนต่างๆของใบหน้าเนี่ยเพื่อที่จะสเก็ตออกมาระยะเวลาสมมติสามปีเนี่ยใบหน้าควรจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราก็มีตัวเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นปู่ย่าตายายอะไรต่างๆเหล่านี้เราใช้มาวิเคราะห์ได้หมดยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยอายุต่างกันไม่มากนะครับแล้วก็โตมาด้วยกันแล้วก็เราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าตอนที่อายุที่ใกล้เคียงกันนั้นน่ะน้องกับพี่เนี่ยมีลักษณะหน้าคล้ายกันไหมแล้วเวลาน้องเขาหายไปแล้วพี่เขาเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงเราก็จะมาวิเคราะห์ได้ได้ง่ายขึ้นอันนี้คือหลักการของการสเก็ตภาพเด็กหายให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบันหรือที่เรียกว่ากระบวนการ age progression การสเก็ตภาพใบหน้าคนร้ายในสมัยก่อนนี้เราก็ใช้ดินสอในการ drawing ปกตินะครับแต่ปัจจุบันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์แล้วเราก็จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาจัดเก็บฐานข้อมูลของใบหน้าต่างๆของลักษณะชิ้นส่วนต่างๆที่ได้คุยไปแล้วว่ามีเจ็ดชิ้นส่วนเราก็จะทำชิ้นส่วนเหล่านี้จัดเก็บเข้าไว้เมื่อมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะให้พยานและผู้เสียหายเนี่ยดูชิ้นส่วนเหล่านี้แล้วก็ประกอบมาเป็นภาพแล้วภาพเหล่านี้ก็จะถูกแต่งขึ้นในตามลำดับการซักถามที่ละเอียดยิ่งขึ้นอย่างเช่นประกอบแล้วมีความคล้ายกี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะซักถามไปต่อไปว่ามีรายละเอียดตรงไหนที่จะให้ปรับหรือแก้ไขหรือตกแต่งเพิ่มเติมก็จะทำให้ภาพออกมามีความสมบูรณ์มากที่สุดเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปปัจจุบันนี้ทางกองทะเบียนอาชญากรทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับเราคิดจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาโดยร่วมกับ เน็กเทค สวทช ทำเป็นโปรแกรมประกอบภาพเพื่อที่ใช้ให้พยานหรือผู้เสียหายเนี่ยบันทึกความทรงจำในเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่โปรแกรมที่สเก็ตออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็พึงพอใจละเมื่อโปรแกรมนี้ถูกไปใช้ประชาชนทุกคนได้ใช้มีข้อมูลแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบภาพบุคคลต้องสงสัยได้อันนั้นน่ะคือสิ่งแรกเลยที่จะบันทึกความทรงจำของพยานเพื่อนำมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะใส่รายละเอียดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งโดยการซักถามอย่างละเอียดเพื่อที่จะเพิ่มให้ลักษณะของภาพใบหน้าภาพใบหน้าตรงนั้นมีความคล้ายมากยิ่งขึ้นการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันเราถึงต้องมีการสังเกตรับรู้สถานการณ์ตลอดเวลาเหมือนเราขับรถเนี่ยเราจะขับเราจะมองอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะครับเหตุเกิดไกลๆเราไม่เห็นก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นทันทีอาชญากรรมเหมือนกันนะครับเราก็ต้องมองให้กว้างแล้วก็ในสิ่งที่เราอยู่รอบตัวเนี่ยเราควรจะสังเกตให้เห็นสิ่งผิดปกติในในชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเนี่ยการอยู่บ้านหรือการจะเข้าบ้านตอนคืนเนี่ยการเดินในที่เปลี่ยวหรือในสถานที่ที่ไม่ควรเนี่ยเราก็ต้องใช้มาตรการในการป้องกันไว้ก่อนอย่าเอาตัวเข้าไปในสถานที่เสี่ยงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญการเดินไปในสถานที่ต่างๆแล้วใช้โทรศัพท์โดยไม่ดูสิ่งแวดล้อมอะไรเลยเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้รถมาเราก็อาจจะมองไม่เห็นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ